มาณวกฉันท์แปด ล่วงรูปประมาณ การอนุกรม หนึ่ง ณนิยม ท่านทวิชง เมื่อจะประสิทธิ์ วิทยยง เชิญวระองค์ เอกกุมาร เธอจะละตามพราหมณะไป โดยเฉพาะในห้องระหุฐาน จึงพฤติถามความพิสดาร ขอทประทานโทสะและไข ญาติและลูก ผู้จะเฉลย ท่านสิเสวยภัตกะอะไร ในที่ณนี้ ดีหรือไฉน พอหฤทัยยิ่งระกะมัง ราชก็เล่า เขาณประโยค ตามบริโภค แล้วขณะหลัง วาทประเทือง เรื่องก็ประทัง อาคะมะยัง สิขสภา เสร็จอนุสาร ราชอุรส ลิจฉวิหมด ต่างทะก็มา ถามนัยอัน ท่านวุฒิอา จาริยปา ระภะกะไร เธอก็แถลง แจ้งระบุมวล ความเฉพาะล้วน จริงหฤทัย ต่างก็มิเชื่อ เมื่อติไฉน จึงผลละใน เหตุบ่มิสม คุณมนะเคือง เรื่องนฤสาร เช่นกะกุมาร กอนะก็ระ เลิกสละแย แตกคณะกล เกี่ยวบ่นิยม คบดุจจะเดิม